4 step สู่การบรรลุธรรม step ที่ 1 เห็นทุกข์ การเห็นทุกข์เป็นวิปัสสนาญาณขั้นต้น คนไม่เห็นทุกข์จะไม่ปฏิบัติธรรม แต่ผู้ที่เห็นทุกข์ยิ่งเห็นมาก ยิ่งมีความเพียรมาก step ที่ 2 เห็นจิต ฝึกจนเห็นจิตแท้ที่ไร้การยึดตัวตน นั่นจึงเห็นนิโรธ ความดับทุกข์ อันเป็นเป้าหมายของการฝึกจิตทั้งปวง step ที่ 3 ฝึกจนเห็นเป็นนิสัย จิตมีสติและสมาธิ อยู่ที่จิตที่ไม่ยึดตัวตนอันนั้น เห็นได้ทั้งวันโดยไร้เจตนา นั่นคือหนทางสู่ความเป็นอริยบุคคล step ที่ 4 เห็นว่าตัวตนนั้นดับไม่เหลือ นั่นแหละจึงจบกิจ ไม่ต้องปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นอีกต่อไป บรรลุอรหัตผลไม่ต้องเวียนว่ายในวัฏสงสาร